ตอนนี้เรากำลังปลูกข่า ข่าตะไคร้ มะกรูด มะนาว มีแล้ว เดี๋ยวไปดูมะนาวบ้านเพื่อนหน่อย ตำส้มตำ แดม แดม ไปดูมะนาวบ้านเจ๊กุ้งก่อน เจ๊กุ้งอยู่บ้านหรือเปล่า เจ๊กุ้ง มะนาวลูกโตยัง ใส่ให้มันหอมๆ มะนาวแค่นั้นเอง ลูกมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ โอ้ย มีลูกโตบ้างไหม อุ๊ย มี พวงนี้ ขอสองลูกนะ เอ้ย ลูกเดียวก่อน เพราะเอามันแค่ให้มันหอมกลิ่นมะนาว แค่นั้นเอง เพื่อนบ้านน่ารัก กระถิน เอาไปใส่สักสองฝัก ได้ไหม โรยหน้า สองฝักพอ ฝัก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อุ้ย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว มา แดม ปิดบ้านได้แล้ว ไป